สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเส็ง จะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ต้องบอกเลยว่าดวงคนที่เกิดปีมะเส็งเดือนนี้นะครับ คุณต้องเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านงานงานรุ่งเงินพุ่ง แต่ต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงแบบเจาะลึกในแต่ละด้านกันดีกว่านะครับ ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับ เดือนนี้คุณจะได้พบกับความก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงินนะครับ อย่างการเงินนี่เด่นชัดมากๆ โอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ย ผมบอกเลยว่ากำลังจะมาถึงคุณ มาถึงเดือนนี้แหละนะครับ แต่คุณต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องของความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้าง รวมถึงการดูแลสุขภาพที่คนปีมะเส็งมักมองข้ามนะครับ แต่เดือนนี้คุณจะมองข้ามเรื่องสุขภาพไปไม่ได้เลย เดี๋ยวเรามาเจาะลึกทีละด้านแบบละเอียดนะครับ ด้านแรกครับ ด้านการงานครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานเนี่ยก็เด่นชัดนะครับ เป็นเวลาที่ดีนะครับ ที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพคุณออกมาให้เต็มที่ คุณจะได้รับแรงกายแรงใจนะครับ สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้างานนะครับ ทำให้งานที่ดูเหมือนยากนะครับ อยู่เหมือนแบบโอ้ไม่รู้จะไปอีท่าไหนนะครับ แต่คุณจะสามารถทำสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี ลุล่วงไปได้อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ เดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่ขยายกิจการนะครับ หรือจะได้พบกับพันธมิตรมิตรภาพใหม่ๆนะ หุ้นส่วนใช้คำว่าหุ้นส่วนแล้วกันนะครับ ใหม่ๆ ที่จะสามารถนำพาโอกาสทางธุรกิจของคุณเข้ามาได้ให้เติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่สำหรับท่านไหนนะครับที่เป็นแบบธุรกิจแบบเขาเรียกว่าขนาดกลางขนาดเล็กอะไร จริงๆเกณฑ์ดีเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าท่านทำอะไรก็ได้ที่เป็นส่วนตัวนะครับ ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะนำพาเรื่องดีๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่ทำกับขยับขยายนะครับ กิจการการงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่สิ่งที่ปีมะเส็งต้องระวังเนี่ยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่ด่วนตัดสินใจเร็วเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเอกสารสัญญานะครับ หรือว่าคำพูดที่อาจถูกตีความผิดนะครับ พูดอีกอย่างแต่คนนำไปตีความหมายอีกอย่าง อันนี้ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดอะไร เราต้องไตร่ตรองให้ดีก่อนว่าเวลาเราพูดอะไรออกไปเนี่ย คนเขาจะตีความเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง อันนี้ฝากระวังไว้ด้วยนะครับ มาต่อกันที่ดวงด้านการเงินนะครับ รายได้และโชคลาภค่อนข้างเด่นนะครับ การเงินมีเกณฑ์ดีขึ้นจากเดือนที่ผ่านมา คุณจะได้รับรายได้เพิ่มนะครับ จากงานหลักหรืองานพิเศษ มีโอกาสได้รับโชคลาภครับ จากการเจรจา หรือการลงทุนในสิ่งที่คุณวางแผนมานานแล้ว ไม่ใช่มาเริ่มเดือนนี้นะครับ จากคนที่วางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่คุณก็ต้องยังต้องระวังนะครับ ในเรื่องของรายจ่ายแม้การเงินจะดีขึ้นก็ก็จริงนะครับ แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่อะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ รวมถึงการที่ให้คนอื่นยืมเงินนะครับ บอกเลยว่าหลีกเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลย โอกาสไม่ได้คืนสูงมากๆนะครับ ยังไงปีมะเส็งเนี่ย ผมแนะนำให้เก็บเงินสำรองไว้ด้วยนะครับ เผื่ออนาคต อย่าไปลงทุนอะไรในสิ่งที่คุณยังยังไม่มั่นใจเนี่ยนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ ดวงความรักครับ คนโสดเดือนนี้คุณมีโอกาสนะครับ จะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ ผ่านที่ทำงานนะครับ หรือว่าการเข้าสังคม หากรู้สึกว่าเขาคนนั้นคือใช่นะครับ ให้คุณลองเปิดใจคุย และทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คนที่มีคู่แล้วนะครับ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ต้องใส่ใจในเรื่องของการพูดจานะครับ การสื่อสารให้มากๆ หลีกเลี่ยงการพูดจานะครับ ที่อาจสร้างความเข้าใจผิดกันได้ สิ่งที่ผมอยากให้ระวังนะครับ ระวังในเรื่องของความห่างเหิน หรือเวลาที่ไม่ลงตัวอะไร เวลาแบบไม่ลงตัวหมายความว่าเวลาส่วนตัว เวลาทำงาน เวลานู่นเวลานี้ อะไรก็แล้วแต่ คุณไม่สามารถแบ่งเวลามาให้ครอบครัวหรือว่าคู่รักของคุณได้เลยเนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นในปัญหาเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองแบ่งเวลาให้ดีนะครับ ทั้งงานครอบครัวความรักนะครับ เพื่อนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ต้องแบ่งให้ balance นะครับ สุขภาพพลานามัยนะครับ เดือนนี้คุณอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเล็กน้อยนะครับ เช่นอาการปวดเมื่อยจากการทำงานหนัก หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณต้องใส่ใจเลยในเดือนนี้นะครับ คุณควรใส่ใจการพักผ่อนเนี่ยให้เพียงพอนะครับ แล้วก็แบ่งเวลามาออกกำลังกาย ถ้าทำสม่ำเสมอได้จะดีมากๆ จะช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพอะไรต่างๆที่ผมเล่าไปได้นะครับหาเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างนะครับ ไปพักผ่อนไปแบบไปธรรมชาติที่ไปแบบไปสูดอากาศสูดโอโซนธรรมชาติ เพื่อเสริมพลังในร่างกายพลังจิตใจอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่าอุดอู้อยู่แต่ ที่เดิมนะครับ มันอาจจะทำให้ร่างกายเราแย่ลงได้ โชคลาภมาดูเรื่องด้านโชคลาภดีกว่านะครับ โอกาสด้านโชคลาภในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ โดยเฉพาะนะครับ โชคลาภจากการทำงาน หรือการช่วยเหลือของคนใกล้ตัวนะครับ ผมผมพูดชัดนะครับ โชคลาภของคนปีมะเส็งนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นโชคลาภจากการทำงาน หรือจากการช่วยเหลือของคนใกล้ตัว เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรที่มันแบบว่าใช้เงินเสี่ยงอะนะ ผมไม่ได้ห้ามนะครับ แต่ผมไม่อยากให้ไปใช้เงินอย่างนั้นเยอะนะครับ เอาแบ่งไปเก็บไปลงทุนที่มันมีเกิดประโยชน์จะดีกว่านะครับ มาดูเคล็ดลับกันดีกว่านะครับ เคล็ดลับเสริมดวงยังไงจะให้ปังขึ้นกว่าเดิมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ พร้อมกับคำเตือนที่ผมอยากจะเตือนใจนะครับ เตือนให้คนปีมะเส็งเนี่ยต้องระวังนะครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงกันก่อน ผมฝากไว้แค่สามเรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยนะครับ คุณลองไปทำบุญปล่อยปลานะครับ หรือทำบุญสังฆทานด้วยสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ วัดที่จะไปเนี่ยครับ ขอให้เป็นวัดที่คุณรู้สึกศรัทธานะครับสองนะครับ อยากให้คุณถ้าสวดอยู่แล้วดีนะครับ ถ้ายังอยากให้เริ่มสวดมนต์นะครับ สวดบทพาหุงมหากานะครับ จะเสริมพลังในการเอาชนะทุกปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับ เรื่องที่สามที่ผมจะบอกก็คือคุณทำความสะอาดบ้านนะครับ และโต๊ะทำงานนะครับ ให้สะอาดสะอาดสะอ้านมองเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อเรียกพลังบวกและโชคลาภเข้ามาในชีวิตเข้ามาในดวงของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ แต่ใดๆเลยนะครับ การที่เราจะไปทำบุญอะไรทำบุญทำทานอะไรก็ตามนะครับ สิ่งแรกที่คุณไม่ควรพลาด คุณต้องทำในบ้านก่อน ก็คือดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดานะครับ ให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุข happy ending นะครับ พรใดๆก็ต้องขอจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ พอได้ครบแล้วตามที่ผมแนะนำก็แบ่งปันออกมาทำตามที่ผมแนะนำสามข้อเมื่อสักครู่ ดวงคุณจะเฮงจะปังจะดีจะยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยนะครับ ก็สามเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องแรกนะครับ คุณอย่าไว้ใจคนแปลกหน้าหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาหาคุณด้วยผลประโยชน์นะครับ พูดง่ายๆคืออย่าไว้ใจใครง่ายๆนะครับ เรื่องที่สองผมอยากให้คุณหลีกเลี่ยงการลงทุนหรือการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมากๆนะครับ หากคุณมีข้อมูลชัดเจนผมไม่ติดเลยนะครับ ยิ่งหากมีข้อมูลยิ่งแบบมีข้อมูลไม่ได้ชัดเจนนะครับ ข้ามได้ข้ามเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับสามนะครับ อยากให้คุณระวังคำพูดคำจา ระวังการแสดงอารมณ์ทีท่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานหรือครอบครัวได้นะครับ ก็ฝากระวังนะครับ ลองนำไปปรับใช้นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราเนี่ยมีการวางแผนมีการเตรียมตัวในการใช้ชีวิตอย่างดีเนี่ยนะครับ ชีวิตเราก็จะเฮงจะปังจะคว้าโอกาสได้มากขึ้นอย่างแน่นอน โดยภาพรวมครับ ผมขอสรุปเลยว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ชาวปีมะเส็งเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเวลาสำคัญพอสมควรนะครับ เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าในชีวิต โอกาสดีๆนะครับกำลังรอคุณอยู่ หากคุณมีความมุ่งมั่นและวางแผนอย่างรอบคอบนะครับ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นได้แน่นอน ความสำเร็จนะครับอยู่ไม่ไกลหากคุณกล้าคิดกล้าทำและไม่ประมาทผมยืนยันว่าคุณสำเร็จแน่นอนครับผม สุดท้ายนี้ครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนทุกท่านครับเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอวยพรครับให้คุณประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายในสามวันเจ็ดวันที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ